ทางญาติพี่น้องทางเพื่อนฝูงทางที่อยู่กรุงเทพหรือว่าทางที่เขาทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ
ไอ้มอดมา ต้นมานี่ลูกต้นมานี่
เขาจะมามอบทุนให้นายพิชิตเนี่ยเนาะเพื่อช่วยเหลือในการที่เป็นทุนไปรักษาพยาบาลเรื่องดวงตาเนาะพี่เนาะเป็นทุนเนาะ อ่าเขามอบอยู่เก้าพันสามร้อยสามสิบเหรอเจ้าเดี๋ยวมามอบนี่น้องน้อยเนาะแม่หมูในนามนี่ตัว อ่ามอบให้น้องน้อยน้องนี่ด้วยเนาะ
ตัวยังต้นกำตัว
ทอดกำตัวลูก อ่า
เอออ่ะ
โอเค จ้า
เยอะเด้อไอ้
ดีเจ้า วันนี้กุลทานน้ำใจตำบลสลอยอำเภอที่จังหวัดแพร่เจ้าเราได้รวม กลุ่มกันเพื่อที่จะนำเงิน มามอบให้กับน้องวิชิตเจ้าโดยมีโดยมี สมาชิกนะทางทางหลังเลยเจ้ามีอาวัน มีอาเถียนและเจ้าอาน้อยเจ้าคือเราเป็นทานน้ำใจเจ้าที่เราจะ เพื่อรวมกลุ่มกันจะเอาเงินมาช่วยเหลือให้น้องเขาไปรักษาดวงตาเจ้า
กลุ่มนี้คือเขาเปิดเข้าบริจาคจากทุกฝ่ายทุกหน่วยงานของแม่บ้านพ่อบ้าน ที่อยู่ในหมู่บ้านสลอยนะเจ้าทั้งหมู่บ้านทั้งกรุงเทพกรุงนะที่เขาไปทำงานเจ้าเขาจะร่วม
ขอบ
บอกยอดเงินกับ
บริจาคนะ
เข้ามา
ขอบคุณทุกๆคนที่เขาร่วมตัวเนาะ
อ่าสมทบทุนเจ้า อ่าเพื่อช่วยให้นายพิชิตมองเห็นนะเจ้ายอดที่เขาบริจาควันนี้นะเจ้าก็คือเก้าพันสามร้อยสามสิบบาทนะเจ้าเนาะอ่าเพื่อช่วยในเกณฑ์เป็นค่ารถค่าลาให้นายพิชิตเนี่ยเจ้า
ไปไป
ไปรักษาดวงตานะเจ้าที่โรงพยาบาลเนาะก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะเจ้าที่ช่วยกันร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องพิชิตนะเจ้า
ไป ไปนั่นที่ไปก่อน ตัดสินใจให้มันเด็ด
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้
ว่าอย่าง
ขอบคุณจ้า
า
อ่าน้องพิชิตอ่านอกจากมองมาเห็นแล้วส่วนอื่นของร่างกายเป็นอะไรพ่อง
น้ำยังหมดเลย
เราเป็นอย่างครับ
นอกจากดวงตาแหละ
ต้องหนูที่เจ็บต้องหนู
ครับ
อ่าอาการข้างเคียงอาการอื่นมีก่อน
บอกเคยตุ่มเป็นตุ่มอยู่
บ่มีที่ไหน
อ่าที่เป็นทุกวันนี้คือ
ลองสายอย่างเดียวครับ
อ๋อคือมองมาเห็นเลย
ครับ
สักนิดสักหน่อยก็บ่มีด้านล่างก็บ่มีสนิทเลยแหละ
สนิทนะครับมืดมืด
ต้องมาหายเลย
อ๋ออ๋อ
เลย
อ่ะ
แล้วเวลาเขาใช้ชีวิตประจำวันนี่เวลาเขาไปห้องน้ำห้องท่าเขาเนี่ยจะอะไรไป
คือแม่จุ่งเข้าไปครับ
อืม
เพราะแม่คนดึงแขนกำแขนไป
การเดินกันลำบากก็ต้องมี
อืม จำแขนไปแหละ
ครับ
อ๋อห้องน้ำห้องท่า ห้องน้ำห้องท่านี่สะดวกสบายว่าจะอะไรเข้าง่ายอยู่ง่ายว่าเข้าเนี่ย
เอาง่าย
อ๋อเวลากินข้าวกินน้ำดู
กินข้าวกินน้ำก็ปกติครับ
ก็
กินคือเขาคือว่าเก่งนั่นเก่งนี่เขากินได้เลยแหละ
แข่งเพชรเพชรได้ก็กินมา
อืมแล้วเป็นเอ่อบอดที่มองมาเห็นนี่กี่เดือนละ
บทสนิทนี่ได้เดือนแปดครับ
เดือนไปอ๋ออันนี้นี่ ขอฝากเจ้าเนาะคุณเอ่อขอฝากหน่วยงานใดที่ว่าถ้าว่าบอดได้เดือนเดือนป่ายนี่สามารถกลับมามองเห็นได้ก็ขอฝากเขาเอ่อสื่อตัวเนาะที่ว่าที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลคือมีทางรักษาหน่วยงานได้
กินอย่างเพชรหน่อยจืดก่อนนะ
เนาะ อ๋ออันนี้นี่เดี๋ยว
ของจืด
เขาฝากไปตัวน้องน้อยเนาะฝากไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเจ้าเขาเพิ่งเดือนเอ่อบอดได้เดือนป่ายเนี่ยเนาะ
เจ้า เจ้า
บอดได้ประเมิน สามารถ เอ่อจะหายได้ว่าหรือว่าได้ช่วยเหลือตัวเองได้ว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเสริมหน่อยเนาะเจ้าอันพอดีน้องเขานี่ มันมาจากกระแสแสงเดียวเจ้าเราระบบทางในเปิ้นเจ้าว่าต้องเปิ้น มันจะกินเผ็ดหรือจะกินนักก็บ่ได้ เพราะว่าถ้ากินนักไปก็จะทำให้เขาปวดท้องอะไรละ แล้วก็ พอแล้วนี่กินข้าวไม่ได้เลย พอดีหมอเปิ้นฉีดยาให้เข็มหนึ่งถึงจะกินได้แต่ก็จะกินจัดบ่ได้ แต่จะกินอาหารแต่จืดจะเป็นข้าวเหนียวก็กินบ่ได้เจ้าจะทำให้เขากัดอืดต้อง
กัดเสียดเนี่ยเนาะอืดเนี่ยเนาะ
จะต้องกินแต่ข้าวเจ้า กินอาหารอ่อนๆเนาะ แล้วก็ ผิวหนังเขาแล้วเจ้า
เออเป็นอย่าง
บางครั้งเขาถ้าเขาโดนอากาศแบบ แพ้
เป็นหนัง
แบบนี้ก็จะเป็นตุ่มพื้นขึ้นเจ้า
เป็นตุ่ม อ๋อ
คืน
มันมันมีหลาย ๆ อย่างในระบบเขาเนาะ
อันนี้ขอขอดูในผ้าได้ก่อน
อืม
ได้
ขอดูได้ก่อน
แกปอกแขนออกได้แหละไอ้
ละละแขนน้อง
เออขอดูเปิดเปิดอกได้ก่อน
น้องถอดปอกแขนออกได้แหละเออ
เปิดเปิดเสื้อ
อ๋อ
เออเนี่ยละ
เอ
จะอี
แบบ
อ
กะเออมัน
นี้เจ้า
อันนี้คือเกี่ยวกับจากอะไร
ต้องเปิดออกเนี่ย
ดู
อย่างโอ้มันทำไมเป็นเยอะขนาดนี้ล่ะ
อ่ามันไปเจอกับสายตาเดียวเนาะ
ต้องเปิดให้พ่อ
อ๋อต้องเปิดให้พอนะไม่ต้องอายละ
อืม
น้องน้องไป
อ๋อ
น่ะต้องเปิด
ไปกัน
นี่คือ
เนี่ย
เออ
เกิดจากอะไรอย่าง
เพราะว่ามันเป็น
เกิดจากอะไรอย่าง
เกิดจาก
ข้อแพ้
สารพิษเหรอ
ครับ
แค่สารเคมีกะแค่
ก่อนที่จะมาเป็นนี่คือไปทำงานก่อนได้ยิน
อยู่โรงย่อมแพ
อ๋อมันเกี่ยวกับสารเคมีป่ะ
สารเคมีอ่ะ
เพราะว่ามันมาจากการดวงแตกเดียวนั่นจ้ะเนาะ
อืม
แล้วคันว่ะประเดี๋ยวนะคันว่ะ
แบบนี้จะ
คันก่อน
คัน
ที่อ่าเขาช่วยทุนมานี่จะได้รักษาท้องตาและกับผิวหนังเนาะ
แม่น
แล้วก็ลำไส้ในร่างกายเพราะว่า ต้องเนี่ยเวลาเขากินอย่างไป
เอ่อใช่ก่อนอยากคือหน่วยงานใดเจ้าที่หันในเพจของเขาที่ว่ามาสัมผัสเนี่ยเจ้าถ้าเห็นสามารถช่วยน้องได้เหรอเจ้าเพราะว่าน้องไม่ได้ตาบอดอย่างเดียวหรอกเจ้าน้อง
มันจะทำให้อืด เนาะ เพราะว่าแขนเขาเขายังว่าเนาะ
ต้องเอาใส่
เอ่อคล้ายๆแพ้สารเคมีด้วยเหรอเจ้าเนาะเพราะว่าเอ่อจะมีผื่นดำๆจ้ำๆเต็มตัวแล้วก็จะมีเกิดอาการเวลากินข้าวกินอย่างก็จะมีการห้อนต้องเหรอเจ้า
แต่กินกินได้แต่ข้าวเจ้า
ฝากหน่วยงานอ่าช่วยตัวเหรอเจ้าเนี่ยเจ้า